ช่วงที่แอลบอกว่าแม่ลองสานให้ห่างดูไหมแม่เขาก็มีความทำใจไม่ได้เพราะเขารู้สึกว่าตัวหลักมันจะมาห่างอย่างนี้ได้ยังไงมันไม่แข็งแรงบอกแม่มันทำได้แม่ต้องลองทำดู แบรนด์ CHOM hand craft นะคะเป็นแบรนด์งานฝีมือของคนไทยค่ะที่ปรับตัวไปในทุกๆปีค่ะว่าในแต่ละปีเราจะใช้วัสดุอะไรโดยที่ยืนพื้นเป็นผักตบนะคะแล้วก็ยังเน้นเป็นงานฝีมืออยู่เหมือนเดิมค่ะจริงๆอ่ะมันเริ่มจากว่าแอลเห็นคุณแม่เขาทำงานฝีมือขายคนอื่นแล้วราคาของมันเนี่ยเคยถูกขนาดไหนเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วมันก็ยังถูกเหมือนเดิมก็เลยเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นค่ะบอกแม่ว่าเราลองทำเองดูไหมแล้วก็ทำให้ดีที่สุดโดยที่ไม่ผ่านมือคนกลางแล้วก็จะได้คุยกับลูกค้าด้วยค่ะซึ่งเทคนิคของมันแน่นอนค่ะเราทำงานสานเนาะหลักๆค่ะก็จะมีเนี่ยค่ะตัวเส้นผักตบโดยทั่วไปแล้วก็จะมีตัวผักต้นตัวผักที่เต็มทั้งต้นแบบนี้นะคะเมื่อเราผ่าครึ่งเราก็จะได้ผักซีกนะคะทำให้เขาเรียวเล็กลงเพื่อที่จะได้ลายสานตามขนาดที่เราต้องการค่ะคุณแม่ห่างกันนะ40 ปีในการทำงานช่วงแรกอ่ะมันก็จะมีความคุยกันไม่เข้าใจบ้างแม่ก็จะติดความละเอียดละออยิบย่อยเราก็คืออยากให้มันมีความดิบมีสีสันสดใสใบนี้ก็เลยเหมือนเป็นหนึ่งในใบชิ้นแรกๆที่เราได้ตรงกลางระหว่างกันคือแม่ยังได้ทำรายละเอียดยิบๆเหมือนเดิมในขณะที่มันก็จะมีบางจุดที่มีความดิบทิ้งไว้บ้างแล้วก็มีการเล่นสีสันตัวนี้เป็นตัวขายดีค่ะของเรานี่เราจะเรียกเล่นๆกับแม่ว่าเป็นแมงกะพรุนสีที่ขายดีก็จะเป็นสีนี้ค่ะเป็นสีน้ำเงินส้มค่ะไล่สีแบบนี้ลูกค้าบางคนก็อาจจะสั่งสายเพิ่มก็จะคล้องตรงสะโพกตรงนี้นอกจากที่เราจะทำตัว product แล้วค่ะก็มีเวิร์กช็อปด้วยนะคะจะจัดเวิร์กช็อปที่แวมโคนะคะโดยเฉลี่ยก็ประมาณเดือนละครั้งค่ะโดยที่ตัวเวิร์กช็อปก็จะแล้วแต่เดือนนะคะว่าเราจะจัดอะไรเราก็เคยมีสอนน้องที่สอบเข้างานออกแบบแล้วก็ต้องทำเป็นตัวแจกันก็ให้เขาออกแบบกับเราเลยแล้วก็หาวัสดุทำไปด้วยกันจนเสร็จค่ะ ตอนแอลเริ่มทำอ่ะแอลแค่นึกถึงอาชีพหนึ่งที่เราอยากทำได้ไปเรื่อยๆจนเราแก่แล้วเรายิ่งแก่เรายิ่งเก่งเหมือนเราเป็นกระบอกเสียงของคนทำงานทำฝีมือด้วยค่ะว่าคนทำงานฝีมือเนี่ยมันไม่ใช่ว่าต้องเป็นเฉพาะซัพพลายเออร์อย่างเดียวทุกคนสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆได้อาจจะรับเป็น pre-order อะไรง่ายๆแบบที่เราทำในช่วงเริ่มต้นก็ได้เหมือนกันค่ะ